ท่านผู้มีเกียรติครับเจ้าสาวในวันนี้นะครับน้องโบอมรพันธ์สุมโนจิตราภรณ์ครับเป็นบุตรคนโตจากพี่น้องสองคนของคุณพ่ออดิศรสุมโนจิตราภรณ์ซึ่งท่านเป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับและก็คุณแม่ศศิธรสุมโนจิตราภรณ์เป็นข้าราชการบำนาญเช่นเดียวกันนะครับ จบมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีศรีเกษและจบปริญญาตรีจากคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น และจบประกาศนียบัตรวิชาชีพทันตกรรมสาขาทันตกรรมประดิษฐ์จากสถาบันทันตกรรมกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขปัจจุบันเป็นทันตแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ
และเจ้าบ่าวของเรานะคะน้องไฟค่ะครูอนุชาอุ่นชาติค่ะเป็นบุตร